นะเป็นคดีความก็สู้กันไป นะครับไม่มีอะไรผมไม่มีอะไรส่วนตัวกับคุณสนธินะ ก็ต่างคนต่างฟ้องไปใคร เอ่อแพ้ก็รับโทษกันไปแค่นั้นเองสบายสบายยามเช้าครับ นะครับเอ่อ มีอะไรกันบ้างครับเช้านี้ครับ นะเช้านี้ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจกันทำมาหากินนะครับเราคงจะไปหวังพึ่งรัฐบาลหรือพึ่งใครไม่ได้นะครับเพราะว่ารัฐบาลก็วันๆก็มุ่งแต่แก้ปัญหาของตัวเอง พรรคร่วมรัฐบาลก็ทะเลาะกันนะครับนะทุกวันนะครับไม่ได้คำนึงถึงความเดือดร้อนของประชาชนข้าวของแพงนะฮะ เออมาเช้านี้ก็มีแม่คงแม่ค้าทักมาบอกข้าวของแพง อาจารย์เดช่วยบอกรัฐบาลด้วยข้าวของแพงกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรไม่เห็นมีใครออกมาดูแลเลยนะครับข้าวของแพงนะครับฝากรัฐบาลด้วยแพงจริงๆครับ เมื่อวานนี้ไปกินร้านอาอาหารใต้ ครัวอะไรลุงคอนหรือเมืองคอนนะฮะที่ตลาดหทัยหทัยราชนะครับเขตคลองสามวาใกล้ๆบ้านผมก็คุยกับเจ้าของร้านก็บอกว่าของมันแพงกำไรก็น้อยคนกินก็น้อยลงคุณภาพอะไรต่างๆแย่ลงหมดเพราะฉะนั้นร้านอาหารการกินใกล้ตัวแพงหมดครับฝากรัฐบาลด้วย วันๆมัวแต่นั่งทะเลาะกันนะนายกก็ดูแต่เรื่องแข้งเครื่องแต่งกายเสื้อผ้าหน้าผมรองเท้าเอาเวลามาดูนะครับว่าข้าวของแพงจะทำยังไงอันนี้เรื่องใหญ่จริงไหมครับพี่น้องครับใครเห็นด้วยกับอาจารย์เดย์ครับเพราะว่าเราต้องพูดทุกวันเพราะว่าสื่อมวลชนก็ไม่ค่อยนำเสนอเรื่องข้าวของแพงนะฮะเพราะฉะนั้นก็เหลือช่องพี่เดย์นี่แหละนะก็ต้องมีหน้าที่คอยเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนดีไหมครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กันเรื่องข้าวของแพงนี่เรื่องใหญ่นะฮะ เรื่องที่สองก็ราคาน้ำมันราคาค่าไฟก็แพงนะครับยิ่งตอนนี้อิหร่านกับอิสราเอลทะเลาะกันยูเครนกับรัสเซีย นะครับแล้วก็อีกหลายๆประเทศที่กำลังจะตามมาเนี่ยมันก็ทำให้ น้ำมันก็แพงทุกวันนี้ก็แพงอยู่รัฐบาลก็แก้แก้ปัญหาอะไรไม่ได้ รัฐบาลก็อ้างว่าต้องเก็บเงินเข้ากองทุนจริงไหมครับพี่น้องครับ อะไรที่อาจารย์เดย์พูดแล้วไม่เป็นความจริงช่วยแย้งด้วยนะนะครับน้ำมันแพงอะไรแพงทุกอย่างค่าไฟก็แพงค่ารถค่าเดินทาง ค่าแรงวันละสามสี่ร้อยค่าเดินทางรถไฟฟ้าในกรุงเทพก็แพงรัฐบาลก็นะตอนหาเสียงก็บอกยี่สิบบาทตลอดสาย นะตอนนี้ก็แม่งแค่ขึ้นก็จะยี่สิบบาทแล้ว นะเริ่มต้นก็สิบห้าบาทหรือเท่าไหร่นะครับแพงฮะแพงระดับต้นๆของโลกประเทศจีนยังเอ่อยังไม่ได้แพงอะไรขนาดนี้นะลอนดอนอะไรก็ไม่ได้แพงขนาดนี้เพราะฉะนั้นก็ฝากนะฮะเรื่องค่าเดินทางค่าอะไรมันแพงฮะเดินทางไปทำงานค่าแรงวันละสามสี่ร้อยเนี่ยค่าเดินทางก็หมดแล้ว ยิ่งถ้าใครไปเดินทางทำงานจากแถวแถวรามอินทรานอกเมืองเข้าไปทำงานแถวแถวสีลมนี่ก็หมดเลยเงินเดือนสามสี่หมื่นก็ไม่พอใช้นะครับเรื่องต่อไปก็เรื่องหนี้ครัวเรือนครับหนักครับ ผ่อนบ้านผ่อนรถตอนนี้หนักฮะนะครับแล้วก็แบงก์ก็ไม่ปล่อยชื่อไม่ปล่อยสินเชื่อ ลำบากรัฐบาลก็ไม่เห็นทำอะไรเลยหาเสียงอะไรมาเยอะแยะประชาชนก็หลงเชื่อ นะคิดว่าเข้ามานี่เก่งด้านเศรษฐกิจนะสุดท้ายแล้วก็แก้อะไรไม่ได้หนี้ครัวเรือนก็หนักครับ นะครับเป็นหนี้กันหนักธนาคารก็ไม่ปล่อยเชื่อไม่ปล่อยสินเชื่อไฟแนนซ์ก็ไม่ปล่อยเหลือแต่นอกระบบนอกระบบนี่ก็ดอกเบี้ยก็แพง นะเดี๋ยวนี้ทุกคนใครจะเอาเงินเอาทองก็ต้องไปนอกระบบไปขายฝากนะที่ดินล้านหนึ่งก็ขายฝากสักหกสิบบาทนะขาดทุนไปเท่าไหร่ล่ะสี่สิบบาทนี่ยกตัวอย่างง่ายๆราคาร้อยหนึ่งหลังจากนั้นพวกรับซื้อฝากนี่ก็เอาไปขายต่อร่ำรวยกัน นะครับโรงแรมอาคารสถานที่เดี๋ยวนี้เป็นของเจ้าสัวหมด นะครับผมได้มีโอกาสได้คุยกับพรรคพวกที่ทำงานกับเจ้าสัวเขาบอกตอนนี้ เจ้าสัวมีเงินเป็นหมื่นล้านแสนล้านก็สละเงินมาสักสี่ห้าหมื่นล้านก็ซื้อทรัพย์สินครับ นะครับตอนนี้ทรัพย์สินในประเทศไทยนี่ก็ตกอยู่กับคนไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ คนร้อยคนในประเทศเนี่ย นะคน สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็มีชื่อเป็นเจ้าของอาคารที่ดินหมดแล้วครับบางจังหวัดนี่แม่งหมดเป็นอำเภอเลยครับบางบางที่ในตำบลตำบลนี่เป็นของเจ้าของคนเดียวถนนแม้กระทั่งในย่านสีลมย่านสาทรอะไรพระรามสี่เนี่ย นะเจ้าของทรัพย์สินก็เป็นอยู่กับพวกเจ้าสัวหมดนะครับต่างจังหวัดนี่กิจการเล็กๆน้อยๆก็ตายหมดห้างท้องถิ่นก็สู้ห้างในกรุงเทพไม่ได้สะดวกซื้อโชห่วยไปหมดแล้วครับพี่น้องครับก็ฝากให้รัฐบาลช่วยดูแลด้วยนะก็อาจารย์เดก็ขอเป็นปากเป็นเสียงนะฮะจีนเทาก็เต็มบ้านเต็มเมืองเอาเงินมาลงทุน นะครับมันก็มาสวมชื่อ นะขอยกเว้นภาษีขอยกเว้นการลงทุนนะไม่ต้องเสียภาษีไม่ต้องเสียนั่นเสียนี่ไม่ต้องยอมรับกฎหมายไทย บี โอ ไอ อะไรต่างๆนะครับสรุปแล้วเขาเรียกว่าการลงทุนศูนย์เหรียญเหมือนกับทัวร์ศูนย์เหรียญนะ นะครับประเภทลงทุนศูนย์เหรียญโรงงานศูนย์เหรียญ นะรัฐบาลไทยประเทศไทยก็ไม่ได้อะไรมีแต่จีนเทาครับพอได้เงินเสร็จมันก็โอนกลับประเทศมัน นะประเทศไทยก็เป็นได้แค่แหล่งระบายสินค้าจนล้นตลาดไปหมดแล้ว พี่น้องประชาชนตาสว่างกันได้นะตามตลาดนัดก็เต็มไปด้วยเขมรลาวพม่าเต็มไปหมด อย่างเมื่อวานนี้ผมไปนี่ก็เจอแต่เขมรลาวพม่าครับ นะครับฮุนเซนจะจะกวักมือเรียกบอกให้กลับบ้านเรากลับบ้านเราไม่มีใครมาเมื่อวานนี้เจอเขมรผู้หญิง นะครับขายผลไม้ขายเงาะขายทุเรียนนะขายส้มขายลิ้นจี่ขาย องุ่นสนิทกับพี่เดก็คุยกันน้องจะกลับประเทศบอกไม่กลับหรอกถ้าประเทศเขมรมันเจริญจนขนาดทำมาหากินได้ สุขสบายมันไม่มีใครหลบหนีเข้าเมืองหรือว่า หนีตายมาทำงานอยู่เมืองไทยไม่มีใครกลับหรอกครับ นั้นเพราะนั้นชาวเขมรในประเทศไทยก็อย่าไปหลงเชื่อฮุนเซนกับฮุนมาเน็ต นะครับกลับไปก็ไม่มีงานทำแล้วครับ นะไม่มีงานทำนะครับเขาบอกเลยไม่มีใครกลับครับ นะครับแล้วรัฐบาลไทยก็ไม่มีใครจะไล่เขมรไปไล่เขมรไปใครจะมาขายทุเรียนให้เรา นะครับนี่ก็คือเรื่องราวนะครับแล้วก็ถามถามพวกเขมรแล้วเขาบอกในประเทศไทยนี่เป็นล้านนะแต่ตัวเลขที่แจ้งนี่สามสี่แสนหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะนั้นเนี่ยคนหลบหนีเข้าเมืองก็แบบคือคนส่วนใหญ่ นะหลบหนีเข้าเมืองมันก็จ่ายเงินเจ้าที่เป็นรายเดือนไป นะถ้าแจ้งล่วงหน้าก็หัวละห้าร้อยตอนนี้อาจจะเป็นหัวละพันหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะก็หัวละห้าร้อยไป นะครับนะครับถ้าถูกจับได้ก็ต้องเสียเป็นหมื่น นะก็ไปจับได้ก็ไปพิพากษากัน แถวแถวข้างตลาดข้างโรงงานนะครับก็คดีความก็ไม่ต้องไปถึงศาลเพราะว่าอะไรเพราะว่าประเทศเราเนี่ย มันก็มีเจ้าหน้าที่บางคน นะครับมีเงินมีอะไรต่างๆก็จบนะบ่อนการพนันก็เต็ม เว็บพนันก็เต็มบุหรี่ไฟฟ้าก็แน่น นะครับยาเสพติดก็เต็มบ้านเต็มเมืองไม่นะรัฐบาลหน่วยงานราชการไม่คิดจะปราบครับ วืบวาบวืบวาบนะครับนะก็ ปราบเฉพาะบางรายไอ้พิกขี้ยาติดยาหลอนยาก็เต็มบ้านเต็มเมือง นะครับบ้านเราเนี่ยนะความไม่ปลอดภัยมิจฉาชีพแม่งนับวันก็เพิ่มตอนแรกอยู่ในพม่าตอนนี้แม่งไปอยู่ในเขมรแล้ว สบายอยู่สุขสบายครับ นะนะครับฮุนเซนก็ไม่เห็นปราบอะไรนะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมไทยเพราะนั้นทุกคนก็ตั้งใจทำมาหากินครับอย่าไปคาดไปหวังอะไรใครมีหนี้เยอะก็ลดหนี้ลง ลดลดลงนะครับนะนะครับใครจะคิดจะเช่าซื้อรถก็ใช้วิธีการ ขี่มอเตอร์ไซค์นั่งมอเตอร์ไซค์เอา นะครับต้องเอาตัวรอดเพราะว่าถ้าเรามีได้เงินมาเดือนละสามสี่หมื่นมาจ่ายนู่นผ่อนนั่นผ่อนนี่มันจะไม่เหลือพอกินเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นหนี้ดีที่สุดยุคนี้ไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากนักอันนี้ก็ฝากฝากไว้ นะครับนะก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบและเป็นกำลังใจทุกคนตื่นมาก็ทำมาหากินไปขยันขันแข็ง รักษาสุขภาพออกกำลังกายเมื่อเช้าอาจารย์เดย์ตื่นขึ้นมาปุ๊บก็ออกกำลังกายได้ไม่กี่นาทีครับ แต่แม่งก็ดูสดใสเนี่ยซาบซ่าเลยเห็นนะนี่ขนาดหกสิบกว่าแล้วนะชุกรูเห็นนะ นะหลายคนก็ตายไปหลายคนแล้วเพื่อนฝูงนะดูแลสุขภาพตรวจร่างกายกันบ้าง นะครับนะจุกรูจุกรูแต่งตัวหล่อจะไปศาลอาญาครับวันนี้ไปเป็นจำเลยนะครับสนธิเขาฟ้องหมิ่นประมาทเราจำเลยก็ไปสู้กันอาทิตย์แล้วก็อาทิตย์ที่แล้วพี่เดย์เป็นโจทก์สนธิจำเลยก็ผัดกันคนละหมัด นะครับส่วนเรื่องเขมรก็ไม่ต้องพูดถึงครับ ประชุมอะไร เจ บี ซี อะไรชายดงชายแดนก็สองวันเปลืองไฟเปลืองเน็ตเปลืองค่าใช้จ่ายเดินทางไปเจรจาเพราะอะไรฮุนมาเน็ต นะเออลูกชายฮุนเซนก็ไม่ได้มีความจริงใจในการเจรจาสรุปแล้วผลการเจรจาก็คือสรุปแล้วก็ นะครับเขมรก็เป็นประเภทหน้าอย่างหลังอย่าง นะครับสุดก็บอกว่าอยากจะให้มีการเจรจาสุดท้ายก็ไม่มีอะไรครับไปก็เปลืองไฟเปลืองแก๊สเปลืองเน็ตเสียค่าใช้จ่ายครับ เขมรไม่มีความจริงใจแถมยังแถลงการบิดเบือนอีกหาว่าไทยได้มีการเจรจาแผนที่หนึ่งต่อสองแสนแล้วเท่ากับว่ายอมรับเรื่องเขตอำนาจของเขมร นะครับซึ่งเป็นความเท็จบิดเบือนความจริงรัฐบาลไทยก็เพิ่งตื่นเมื่อตอนสี่ห้าทุ่มมั้ง นะครับออกแถลงการตอบโต้ไม่เป็นความจริงในการประชุมที่ผ่านมาไม่เคยมีการพูดคุยถึงเรื่องแผนที่หนึ่งต่อสองแสน ที่ฝรั่งส่งฝรั่งเศสเจ้าอาณานิคมเขมรเขาเคยทำไว้ถ้าเราไปยอมรับเงื่อนไขนั่นก็แม่งก็จบแล้วครับ นะถ้าถ้าตัวแทนรัฐบาลไทยไปยอมรับก็เท่ากับขายชาติหรือเปล่าไม่รู้นะผมเชื่อว่าคนไทยไม่น่าจะขายชาติ หรือพี่น้องคิดว่ามีนักการเมืองไทยบางตระกูลจะขายชาติประเทศเราจะมาเสียดินแดนในยุครัฐบาลแพทองธารชินวัตรหรือเปล่า นะหลายคนก็ตั้งคำถามนะแต่ผมเชื่อว่าตระกูลชินวัตรไม่น่าจะขายชาติ นะแต่ก็แปลกอย่างหนึ่งตรงที่ว่าสนิทสนมกับฮุนเซนเป็นเพื่อนซีเพื่อนอะไรกัน นะตระกูลชินวัตรบางคนก็ไปดองกับเขมรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะแต่ทำไมไม่ใช้ความเป็นส่วนตัว นะช่วยเหลือประเทศชาติบ้างเงียบสนิทเลยชินวัตร นะครับตอบโต้ก็ช้าพูดจาก็อ่อนน้อมถ่อมตนกันเหลือเกินนายกนะเหมือนกลัว จะกระทบจิตใจเขมรหรือไงก็ไม่รู้นะครับนะก็ตอบโต้ไปแรงๆหน่อยเขมรมันไม่มีความจริงใจหรอก นะเราไม่ได้คุยกันมันเรื่องแผนที่หนึ่งต่อสองแสนมันก็บอกว่ามีการคุยกันเรียบร้อยแล้วมันจะพาเราไปศาลโลกอย่างเดียว นะเพราะฉะนั้นเราเจรจาก็เปลืองแก๊สเปลืองไฟเสียเวลาเปล่าๆมันไม่มีความจริงใจคบไม่ได้ นะครับแล้วก็ไว้ใจไม่ได้บิดเบือนอีก นะครับแล้วก็ปล่อยข่าวทุกวันทุกวันให้คนมาด่าประเทศไทยใครแม่งจะมาเที่ยวประเทศไทย นะครับมันไม่มีใครมาเที่ยวประเทศไทยแล้วเพราะอะไรเขมรแม่งไปกล่าวหามันประเทศเล็กๆโดนข่มเหงรังแกจากไทยใส่ร้ายไทย หาว่าเป็นนั่นเป็นนี่บ้าง บุกรุกบ้างอะไรต่างๆบ้างเอาเปรียบมันบ้างอะไรต่างๆทั้งๆที่ไม่เป็นความจริง นะครับเราโชคร้ายที่มีเพื่อนบ้านแบบเขมร แล้วก็ตระกูลฮุนเซนเนี่ยมันก็นะไว้ใจยาก รัฐบาลไทยก็เชื่อมันเหลือเกินอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับทั้งขอบคุณทั้งขอโทษปิดดงปิดด่านก็ต้องถามเขาอะไรต่างๆนะก็ฝากไว้ ก็ตอนนี้เราก็เหลือความเชื่อมั่นคือทหารกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศนะที่จะปกปักรักษาแผ่นดินไทยไว้ นะอย่างที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจอ่าท่านผู้บัญชาการอ่าภาคสองที่บอกว่าแผ่นดินของกูกูอยู่มานานแล้ว นะถ้าจะเอาแผ่นดินกูไปก็ต้องดวลกันก็คือพูดง่าย ก็ต้องรบรากันไป นะเหมือนกับอิสราเอลกับอิหร่านใครมันจะยอมมาตายก็ต้องตายตุยก็ต้องตุยนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากนะแพทองธารเข้มแข็งหน่อยครับอย่าหน่อมแนมมากนะ นะพัฒนาประสบการณ์ความรู้นะอย่าไปไร้เดียงสาอย่าไปเสียท่าเสียทางแม้กระทั่งคนของพรรคเพื่อไทยยังบอกเลยครับว่าการสื่อสารของรัฐบาลไทยนั้นล้มเหลว นะนะผลสำรวจของคนไทยก็บอกแล้วนะครับไม่เชื่อมั่นรัฐบาลแพทองธารนะเชื่อว่าไร้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ในการที่จะต่อกรกับเขมรฮุนเซนนี่เหลี่ยมจัด ฮุนมาเน็ตก็เหลี่ยมจัด นะนายกไทยดูท่าทางจะไม่ทันเกม นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ใครที่สามารถช่วยเหลือประเทศชาติได้ก็ต้องช่วยกันโดยเฉพาะทหารนะฮะ นะ เออนะครับนะครับภายในประเทศก็ลำบากภายนอกประเทศก็เขมรแม่ก็จะลุยอย่างเดียว นะครับอืมนะฮะเพราะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ทหารสู้มัน อย่าไปยอมมัน นะครับถึงเวลาถ้าเกิดว่าโดนลุกลานก็ต้องต้องรบ นะครับเราจะอยู่เฉยๆไม่ได้ดูอิสราเอลประเทศนิดเดียวฮะ สู้กับอิหร่านสู้กับซีเรียสู้กับฮามาสสู้กับอะไรต่ออะไรสี่ประเทศพร้อมกันเลยครับ นะนะครับประเทศเขานี่นะประเทศอิสราเอลเนี่ยเราไปศึกษาประวัติเนี่ยผมเข้าไปค้นคว้าหาความรู้เนี่ยก็นำมาเล่าสู่กันฟังหนึ่งประเทศเขาหนึ่งเป็นคนฉลาด นะคนประเทศเขายิวเนี่ยคนฉลาดเก่ง สองมีความรู้ด้านเทคโนโลยีระดับโลกไม่รองใครสามอาวุธยุทโธปกรณ์เขาอันดับหนึ่งของโลกอเมริกายังสู้เขาไม่ได้เลย นะไอรอนอะไรโดมเดิมอะไรเขาน่ะ นะนะครับนะทุกคนมีอาวุธแต่แต่อิสราเอลมี นะอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีป้องกันอาวุธได้ ยิงมาเท่าไหร่สกัดได้หมด ร้อยลูกแม่งสกัดไปเกือบทั้งหมดเหลือไม่กี่ลูกอะถล่มลงประเทศเขาเพราะนั้นยิงมาแม่งก็เสียเวลานะแต่ประเทศอิหร่านก็ไม่มีไออุปกรณ์เทคโนโลยีในการป้องกันขีปนาวุธ ที่เก่งกาจเท่ากับอิสราเอล นะครับเพราะนั้นก็ประเทศเล็กๆแต่เทคโนโลยีเขาสูงกว่า นะครับนะทุกคนเป็นทหารหมดผู้หญิงผู้ชายอะไรเป็นหมด นะเขาสอนความเป็นทหารตั้งแต่เป็นเด็ก ความรักชาติความ patriot อะไรต่างๆนะฮะเพราะนั้นเราก็ดูนะครับว่าการต่อสู้ประเทศเล็กสามารถสู้ประเทศใหญ่ได้สมัยก่อนประเทศต้องใหญ่คนต้องเยอะ สมัยโบราณสมัยนี้ประเทศเล็กนิดเดียว นะครับแต่สามารถต่อกรกับประเทศใหญ่ๆอย่างอิหร่านซีเรียฮามงฮามัสปาเลสไตน์เปิดศึกทีสี่ด้านได้ นะครับยุคนี้มันเป็นยุคของเทคโนโลยีไม่ใช่พื้นที่ นะครับไม่ใช่กำลังคนกำลังทหารก็ใช้โดรนใช้เครื่องบินไร้คนขับ นะครับโลกมันเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นคนไทยก็ต้องพัฒนาศึกษาหาความรู้ดูข่าวสารต่างประเทศบ้างเศรษฐกิจสังคมการเมือง นะไม่ใช่ดูแต่เรื่องผัวเมียตีกันดาราด่ากัน นะดามงดราม่าแม่งก็ไม่ค่อยได้ประโยชน์หาเลยเลยเพราะฉะนั้นก็ ปรับสติปัญญาแบ่งเวลาดูข่าวเศรษฐกิจบ้าง ประเทศเราเป็นยังไงทำมาหากินยังไงค้าขายยากไหมส่งออกเป็นยังไงงานการอะไรต่างๆราคาสินค้าสภาพนะนะครับนะข่าวเศรษฐกิจข่าวสังคมสังคมเราเป็นยังไงคนในประเทศไทยตอนนี้ก็เห็นแก่ตัว นะอ่านะครับนะใจร้อน นะนะครับเห็นแก่ตัวใจร้อน นะนะครับแล้วก็บางคนก็เป็นไงทำผิดกฎจราจรไม่เคารพกฎหมายมักง่ายพฤติกรรมมีคดีความชอบล้มคดีนะชอบอะไรเทาๆนะขอให้ได้เงินได้อำนาจจะใช้วิธีการสกปรกอะไรก็ได้นะการทุจริตคอร์รัปชันเต็มบ้านเต็มเมืองเพราะนั้นก็ฝากฝากว่าเราต้องติดตามข่าวสารเยอะๆอย่าเชื่ออะไรง่ายข่าวปลอมข่าว fake news เยอะแยะหมด นะครับนะนี่ก็ฝากฝากไว้นะครับอืม เนี่ยวันๆแม่งมีแต่ข่าวเขมรก็ดูข่าวอื่นบ้าง นะดูซิว่าเป็นยังไงเราจะทำมาหากินอะไรกันยังไง นะอืมนะจะอยู่จะกินกันยังไงเนี่ยสำคัญนะฮะ นะมิจฉาชีพแม่งก็เต็มไปหมดอะตอนนี้ นะวันๆเนี่ยเราดูแต่ข่าวเขมรแม่งจะอ้วกอะนะดูข่าวเศรษฐกิจตัวนี้จะทำไงค้าขายพืชผลการเกษตรตกต่ำรัฐบาลจะช่วยยังไงทุลงทุเรียนเงาะเงอะมังคุด นะผลผลิตอ่าข้าวตกต่ำปาล์มเปิมจะดูยังไงกระทรวงเกษตรหายไปไหนหมด อยากเป็นกันแล้วเกินกระทรวงเกษตรกระทรวงมหาดไทยไปดูแลสิยาเสพติดเนี่ยทุกหมู่บ้านเลยทำไง นะครับนะ รัฐบาลไทยเมื่อคืนนี้แถลงข่าวกลางดึกผิดหวังกัมพูชาขาดความจริงใจบนพื้นฐานเพื่อนบ้านที่ดีเดินหน้าเรื่อง เอ่อพื้นที่สี่จุดไปศาลโลกไม่สนกลไกทวิภาคียืนยันไม่ไม่มีการหารือประเด็นหนึ่งต่อสองแสนแผนที่ นี่ครับนะครับก็คือสรุปง่ายๆก็รัฐบาลก็ผิดหวังเขมร จริงๆแล้วแม่งไม่ต้องไปผิดหวังหรอกแม่งไม่ต้องไปหวังเขมรเลยเพราะเขมรแม่งหวังไม่ได้แม่งเขี้ยว นะหน้าอย่างหลังอย่างเขมรเนี่ยไอ้พวกตระกูลฮุนเซนฮุนมาเน็ตแม่งก็นะไว้ใจอะไรไม่ได้มันไม่มีความจริงใจเลยประเทศไทยนี่ก็แบบโอ้โหไปเชื่อเขา นะหลายๆคนก็บอกว่าไร้เดียงสาทางการทูตการทหารหรือเปล่า นะก็ฝากไว้แต่ผมยังเชื่อมั่นทหารนะแต่รัฐบาลไทยผมไม่เชื่อ มันจะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีอะไร นะบุกรุกเข้ามาตั้งสองสามร้อยเมตรทหารก็บอกอ่ะ มันไม่ใช่เพื่อนบ้านแล้ว มันคือภัยข้างบ้าน นะครับแล้วก็พวกมิจฉาชีพพวกบ่อนการพนันพวกคอลเซ็นเตอร์เต็มไปหมดประเทศเขา นะครับแล้วมันจะพาไทยเราไปขึ้นศาลแล้วเจรจากับมันนะเชื่ออะไรมันได้เราไม่ได้พูดมันก็บอกว่าพูด นะเรื่องแผนที่หนึ่งต่อสองแสนเนี่ยเราก็ไม่พูดมันบอกว่าพูดกันแล้ว ตกลงกันแล้วใครไปคุยกับมันเนี่ยมันบิดเบือนเนี่ยมันทำได้ทุกอย่างอะนะไม่มีมูลความจริงมันก็พูด นะครับนะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปหลงเชื่ออย่าไปอะไรมันมากนัก นะครับนะนะครับเพราะฉะนั้นก็กลับมาทำมาหากินดีกว่า เนี่ยพืชผลทางการเกษตรทำยังไงเนี่ยนะทุกทุกเรื่องทำยังไงนะ นะครับในประเทศเราเนี่ยจะทำมาหากินกันยังไงเนี่ยตื่นขึ้นมาเนี่ย เออข้าวของแพงจะทำยังไงรัฐบาลจะมาหาทางช่วยไหมคนไม่มีงานทำรัฐบาลจะทำไง นะนะครับวันๆรัฐบาลชุดนี้ไม่มีอะไรตื่นขึ้นมาแม่ก็ว่าเออเออกูจะย้ายพรรค นะกูจะไปเป็นฝ่ายค้านกูจะยึดกระทรวงมหาดไทยคืน ถามเนี่ยรัฐบาลชุดนี้คุณเคยคิดถึงความเดือดร้อนของประชาชนบ้างไหมเนี่ยตื่นขึ้นมาดูจะทำยังไงเนี่ยเรื่องข้าวของแพงค่าแรงถูกเนี่ยคนต่างจังหวัดคนจนไม่มีงานทำ นะปัญหาอาชญากรรม มิจฉาชีพเต็มไปหมด หลอกลวงต้มตุ๋นเต็มประเทศไปหมดแล้วทำยังไงดีนะครับเอายังไงดีครับเนี่ยงานการไม่มีทำเนี่ยคนจบใหม่ๆเนี่ยไม่มีใครรับสมัครเลย นะครับทำยังไงรัฐบาลจะหางานยังไงค้าขายเนี่ยตลาดนัดแม่คงแม่ค้าจริงไหมครับใครเห็นด้วยอาจารย์เนช่วยแสดงความคิดเห็นกดไลค์กดแชร์จะทำยังไงกัน นะครับนะนะฮะนะครับ นะเขมรมันก็คือภัยข้างบ้านไม่ใช่เพื่อนบ้านถ้าพูดถึงเขมรก็คือภัยจากเพื่อนบ้าน นะภัยข้างบ้านไม่ใช่เพื่อนบ้านมันไม่ใช่เพื่อนบ้านเรา นะครับนะก็ดูนะครับจะเอายังไงกัน เนี่ยเราไปผิดหวังกัมพูชาจริงๆเราเนี่ยไม่ควรจะมีไม่ควรจะหวังอะไรกัมพูชาเลยเพราะมันหวังไม่ได้ไว้ใจไม่ได้ หน้าอย่างหลังอย่างนะครับอืมนะครับมันจะลุกลามเราอย่างเดียว นะครับเอายังไงดีครับตื่นขึ้นมาจะทำมาหากินยังไง นะหนี้สินยังไงจะหาเงินที่ไหนใช้หนี้ เนี่ยอย่างอีกไม่กี่วันเนี่ยผมก็ไปบรรยายเรื่องการทวงหนี้การสืบทรัพย์ยึดทรัพย์บังคับคดีเนี่ยคือตอนนี้มันทวงหนี้หนัก นะทวงหนี้จนไม่ไหวแล้วต้องให้อาจารย์เดไปสอนวิชาทวงหนี้เพราะว่าผมเรียนจบมาก็เป็นนักทวงหนี้แล้วก็เป็นผู้บรรยายทวงหนี้ใครจะเชิญไปบรรยายที่ไหนก็บอกนะ นะครับบริษัทห้างร้านเดี๋ยวนี้คดีความก็เต็มไปหมดอ่ะแม่งมีแต่โกงอ่ะ นะขายของก็ต้องรับเงินสดแล้วไม่กล้าเชื่อเพราะเชื่อแม่งก็เบี้ยว ให้เพื่อนยืมเงินแม่งก็โกงโกงเสร็จไม่พอหน้าด้านอีก นะครับนะยืมเงินเสร็จแล้วแม่งก็โกงโกงเสร็จนะมันก็ไม่ยอมจ่ายพอทวงหนี้แม่งก็ฟ้องหมิ่นประมาทลูกหนี้เดี๋ยวนี้แม่งก็มีที่ปรึกษาที่ปรึกษาก็สินเสมอกัน นะมีเงินลูกหนี้มีเงินแทนที่จะใช้หนี้เอาไปจ้างทนาย เอาไปจ้างนักกฎหมายมาสู้คดีนะครับแล้วก็เสร็จแล้วพอทวงหนี้นะไปไปทวงหนี้ไม่ดีก็ฟ้องหมิ่นประมาทนะคือเดี๋ยวนี้ลูกหนี้ ธรรมดาก็กลายเป็นลูกหนี้หน้าด้านลูกหนี้หัวหมอเต็มไปหมด นะไม่รู้สำนึกไม่นึกถึงบุญคนของบุญคุณของเจ้าหนี้เต็มไปหมดบ้านเมืองก็เต็มไปด้วยความขัดแย้ง เนี่ยบนท้องถนนก็รัฐบาลก็ออกกฎหมายมาเรื่องใส่หมวกกันน็อกแม่งก็ไม่ใส่พอโดนปรับก็บอกว่าโอ๊ยปรับแพงจัง นะแค่ใส่หมวกกันน็อกก็จบไม่ใส่ครับอาชญากรรมอุบัติเหตุบนท้องถนนเต็มไปหมดนะครับอืมนะ มีอะไรบ้างครับเราก็คุยกันสั้นๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะนะไปแล้ว นะนะครับว่ากันไปนะครับเป็นกำลังใจนะครับเราทำมาหากินตื่นขึ้นมาก็นะคิดค้นพัฒนาตัวเองออกกำลังกายมองโลกในแง่ดีนะครับเอาละครับอาจารย์เดก็คงจะคุยได้สั้นๆนะครับนะนะครับอ่านะครับ สั้นๆนะครับใครมีปัญหาข้อกฎหมายคดีความคดีแพ่งคดีอาญาล้มละลายปกครองแจ้งความเท็จหมิ่นประมาทปัญหาครอบครัวมรดกก็สอบถามก็ได้อินบง inbox มาวันนี้ก็คงจะแค่นี้ก่อนสวัสดีครับจุกรูไปละก่อนนะครับสุขสันต์วันจันทร์นะครับ